เบอร์ไหนปีจ้ะ
23 อ้ายวางได
25บ่
23
ดี
โอเค <laughs> หลอดโตไปซะ
พี่จะเบอร์ไหนพ่อใหญ่
เออ 23
45นอนนี่เลย
สบายดีทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้สิได้เดินทางกลับภูมิลำเนานะทุกคน เตรียมเครื่อง ปกติก็สิอยู่นี่หั้นนะอยู่นำเอื้อย หั้นนะก็ขอบใจเนาะที่ผ่านมาเฮาก็ มาเฮ็ดเวียกมาเฮ็ดงานอยู่ในเวียงจันทน์แต่ก็เฮาก็บ่ได้เช่าห้องเช่าหยังนะก็ ข้าวน้ำเฮาก็อยู่นำเพิ่นกินนำเพิ่นน่ะนะ ก็ขอบใจเพิ่นที่เอื้อเฟื้อให้เฮาอยู่ฟรีเนาะ ก็ขอมกขอบใจเพิ่นอีหลีก็คือมื้อนี้ เฮาอยู่บ่ได้เนาะเฮาต้องจากเพราะว่าหยัง โดยสถานการณ์เศรษฐกิจหลายๆอย่างนะเฮาแบบเงินเดือนมันก็บ่พออยู่พอกินจั่งซี้นะมันบ่ไหวแล้วเฮาก็เลยแบบจำเป็นต้อง กลับบ้านภูมิลำเนา ขี่รถหลักแปดฮอดแล้วทุกคน ฮอดแล้วฮอดแล้ว ก็คือเดี๋ยวย่างกลับไปซื้อปี้กันทุกคน ปี้ก็คือตั๋วแหละ เดี๋ยวจะถามหลายๆบ่อน จุดประสงค์ก็คือเกรียงไกร ก็เลยมี จุดประสงค์เกรียงไกร เดี๋ยวหา รถเตียงนอนเท่าไหร่ 230,000บ่ สวรรค์ 200,000อ๋อ โดยขอบใจ เราต้องทำจิตประสงค์ จิตประสงค์ สะหวันนะเขตมีบ่อ้าย
บ่ห้องเบอร์ 13
โอเคขอบใจ 3 13 13 13โอเคครับ อันนะ อยากไปสะหวันนะเขต รถนอนมีบ่ เอาทางนั้นก็ให้เอิ้นมาทางนี้
รถนอนน่ะแล้วลองขาย
อันนะ รถนอนเท่าใด
170,000
170,000 เข้าสะหวันนะเขตบ่
แม่นละ เข้าสะหวัน
สะหวันนะเขต ออกจักโมง
ออก 8 โมง 30 ເປັນລົດຕຽງນອນ.
ໂອເຄ ເອົາຕົ໋ວໃບ ໄວກວ່ານີ້ກໍບໍ່ມີເນາະ.
ມີແຕ່ເປັນລົດກາເຟເລີຍ.
ອໍ ອັນນີ້ກໍຄືຮອດສະຫວັນເລີຍເນາະ. ໂອເຄ 170,000 ລົດອອກ 2 ທຸ່ມເຄິ່ງທຸກຄົນ 8 ໂມງເຄິ່ງລົດອອກ ລົງສະຫວັນນະເຂດເລີຍນະ. ເປັນລົດຕຽງນອນ ນັ່ງປວດໂຕບໍ່ໄຫວ. ລົດແອມີບ່ອນສາກໄຟສາກຫຍັງຕົວະເນາະ. ແລ້ວຄົນຊື້ປີ້ແລ້ວເຂົາກໍນັ່ງຖ້າ ຄົນກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍເນາະ. ນີ້ເລີຍ ຊື້ປີ້ ລາຄາ ທຸກຄົນເບິ່ງເອົາຕາມນີ້ ໃນກ່ອງມັນ ໃຫ້ທຸກຄົນກົດຊັບກົດໄລມາຫຼາຍໆນີ້ ຊິມີຊື່ກ່ອງ ກໍຄືປະເພດລົດດ່ວນ VIP 170,000 ໃນສະຫວັນນະເຂດ ວຽງຈັນ. ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ. ລັອກຕົວໃດ?
ອັນນີ້ທະບຽນລົດ ອັນນີ້ເບີຕຽງ ອັນນີ້ເວລາອອກ ເບີລົດ ເວລາອອກ.
ບໍ່ ໝາຍເຖິງວ່າລັອກບ່ອນຈອດນັ້ນນະ ເບີເທົ່າໃດ?
ໂຊນບີ ຈັກໜ້ອຍພຸ້ນເພິ່ນຈະຄ່ອຍຂຶ້ນມາ 7 ໂມງເຄິ່ງເພິ່ນຂຶ້ນມາ. ຖ້າບໍ່ເຫັນນະ ຖ້າເບິ່ງທະບຽນລົດນີ້ສະຫວັນນະເຂດ ຮອດຂຽນດອກ
ໂຊນບີ ໂຊນບີແມ່ນບໍ່? ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປລະ ທີ່ເຫຼືອກໍອອກນັ່ງຖ້າຄືເຮົາບັດທີນີ້ ໄປຫາຫຍັງກິນກ່ອນ ເພື່ອລົດຊິອອກ. ໂອເຄ ໄປຫາຫຍັງກິນກ່ອນທຸກຄົນ. ໂອເຄ ລົດມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ. ນີ້ຄືຄັນນີ້ ຄັນນີ້ລະ ສະຫວັນນະເຂດນະຈ໊ະ. ໂອເຄ. 2 3 3 6.
ไปผาปิดปาก
7กับ8มันอยู่ไส7 8
7กับ8ก็จะอยู่
โอ้มันจับกายแล้วบ่
บ่อันนี้17 18
เห็น2
เบอร์ไหนตีจ้ะ
23ไอ้วางได
25บ่
23
ดี
โอเค <laughs> หลอดโตไปซะ
พี่จะเบอร์ไหนพ่อใหญ่
เออ23
45นอนนี่เลย
บรรยากาศแม่งวนนอนกับหมอน้อย <laughs> ตัวนอนขอบเอ้ยตัวนอนฝั่งขางไม่ได้ที่นอนขอบกัน
โกโปรอ่ะ
โดยอ่ะคือหวยหมอนี่ บรรยากาศข้างใน
เดี๋ยวให้เพิ่นอ่านไทยแล้วไอ้มาแต่ง
ประมาณนี้นะทุกคนก็มันค่อนข้างที่แบบว่าแออัดในจังน้อยนะก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเอาขึ้นมานั่งอยู่ในรถมันก็แบบค่อนข้างที่จะใส่เสียงดังบ่ได้เนาะโอเค ไปลงใจต่อฮะ <laughs> บ่ฮู้บ่ลงบ่ฮู้บ่ลง
เคยไปนี่ครั้งแรก
ชื่ออะไรเจ้าชื่อ
ว่า
ฮะ
ว่า
ว่า
ซื้อแท้ชื่อหยังเอาเพชรมังกร
โอ้ซื้อเพิ่น
อันนั้นใหม่
แน่นอนโอเคทุกคนเดี๋ยวสิถ่ายให้เป็นแบบช่วงๆให้เบิ่งเนาะเนี่ยก็เป็นอันนั้นก็ถือว่าโอเคเตรียมครับผมเตรียมกระเป๋าแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีมอนมีอย่างนั้นสินะ
เดือนนี้ว่างว่างแล้วก็ต้องเห็นชื่อเด็กน้อยก็ต้อง
บรรยากาศข้างนอก
ได้มานอนผู้ชายกับผู้ชายนอนด้วยกัน
โอเค
มันเต็มมาบ่ทัน
โอเคไป
เพิ่นบอกให้
โอเคทุกคนกำลังมาฮอด6 โมงเป๊ะนอนบ่หลับเบิดคืน <laughs> นี่ลงมาจากคันนี้สถานีสวรรณเขตเดี๋ยวจะให้เบิ่งรอบๆบขส.สวรรณเขตเด้อ กาสิเงียบๆเหงาเลยเพราะว่ายังเข้ามาฮอดแต่เช้าหลาย <laughs> ชานชาลารถโอเคเดี๋ยวไปหาเข้าห้องน้ำก่อนโอ้ยหาล้างหน้าล้างตาก่อนแต่ตั้งสิหาจองที่พักนอนก่อนทุกคนเพราะว่ามีธุระอยู่สวรรณเขตเด้แล้วจังสิเมื่อบ้านนะย่างไปเข้าห้องน้ำ ไปทุกคน คลิปนี้ก็สิยาวๆแหน่ ไปทีละขั้นตอน ไป โอเคทุกคน กะตอนนี้มาฮอดห้องพักนะ อันนี้ก็สิเป็นห้องพัก ราคาธรรมดาธรรมดา ถืกแสนถืกนะ 60,000 กีบ ก็ประมาณ 100 กว่าบาท ค่าเงินปัจจุบันนะ ก็สิเป็นห้องพัดลมนะทุกคน ก็คือเฮามาพักชั่วคราวจั่งซี้นะ มาพักชั่วคราว แล้วก็ตอนนี้เวลาจักโมงวะ ตอนนี้เวลา 7 โมง โอเค เดี๋ยวจักหน่อยอาบน้ำ อาบน้ำประมาณ 8 โมง สิออกไปกินข้าว ออกไปกินข้าว หาหยังกินอยู่แถวตลาด เดี๋ยวติดตามเป็น EP ต่อไปเนาะ หลังจากกินข้าวแล้ว แล้วก็สิไปสำนักงานตำรวจ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดบัตรประชาชน หรือว่าเปลี่ยนบัตรประชาชน เพราะว่าบัตรประชาชนเบิดอายุ อันที่จริงอะเบิดอายุช่วงเดือนกันยาพู้นล่ะ เดือน 9 แต่สิเปลี่ยนไว้เลย ย้านบ่มีเวลามาเปลี่ยนซี้นะ ก็หลังจากที่เปลี่ยนบัตรประชาชนแล้ว ถ้าเกิดว่าแล้วไว ทันบ่ายโมงหรือบ่าย 2 โมง ก็อาจสิได้กลับ ก็อาจสิได้กลับมื้อนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าแล้ว 3 โมง 4 โมง ก็อาจสิได้นอนพักอยู่นี่มื้อแลง เป็นคืน อีกคืนหนึ่ง เพราะมื้ออื่นเช้าจั่งได้ขึ้นรถประมาณบ่ายโมง แล้วก็สิเดินทางเมือบ้านนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปหาอาบน้ำก่อน จั่งใดก็คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะทุกคน ก็จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาตรีแหน่เด้อทุกคน ก็เลยแบบว่าอยากให้ฮอด 10,000 ซับไวๆนะทุกคน ก็ฝากทุกคนแหน่ ไปละ บ๊ายบาย